เปิดชีวิตของปรายธนาอัมพุทธเผยชีวิตปัจจุบันหลังออกจากช่องสาม หากย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วหลายคนคงรู้จักผู้หญิงที่มากความสามารถที่มาจากรายการ สามสิบ ยังแจ๋ว โดยพิธีกรมีทั้งหมด สี่ คน นั่นก็คือ ปอปุญญวี สุกุลวรเศรษฐ์ กระเตนวราพร สมพงษ์ ดาวอภิสราเกิดชูชื่น และปรายธนาอัมพุทธ ซึ่งปัจจุบันก็แยกย้ายกันไปอยู่ตามรายการอื่นๆ เหลือเพียงปอปุญญวีและดาวอภิสรายังทำหน้าที่พิธีกรในชื่อรายการ ผู้หญิงแจ๋ว และสำหรับปรายธนาอัมพุทธที่เคยได้มีโอกาสมาโชว์ความสามารถจากรายการนี้ และเป็นหนึ่งในผู้ประกาศของช่องน้อยสีก่อนจะปิดฉากยุติหน้าที่ และขอลาออกจากช่องน้อยสี หลังทำงานร่วมกันมานานกว่า สิบเก้า ปี โดยปัจจุบันปรายธนาอัมพุทธก็ยังคงมีงานในวงการบันเทิงอยู่บ้าง ในฐานะพิธีกรและผู้ประกาศ ซึ่งภายหลังจากการออกจากช่องสามนั้น ปรายธนาอัมพุทธกลับมาเป็นผู้ดำเนินรายการและผู้ประกาศข่าวอีกครั้ง ซึ่งก็มาปรากฏอยู่บนทีวีของช่องสีฟ้า พี พี ที วี แถมยังควบตำแหน่งผอ.ฝ่ายผลิตรายการของช่องอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ปรายธนาอัมพุทธยังมีร้านคาเฟ่เบเกอรี่ที่ใช้ชื่อร้านว่าปลายเค้ก เป็นกิจการส่วนตัวอีกด้วยค่ะ